พื้นที่สวนยางจะมีสภาพดินเป็นกรดเนื่องจากการใช้กรดซัลฟิวริกในการทำให้ยางจับตัวเป็นก้อนได้เร็ว จึงส่งผลให้ดินมีสภาพเป็นกรดในสภาพดินที่เป็นกรดจะทำให้พืชไม่สามารถดูดธาตุอาหารที่มีอยู่ไปใช้ได้ โดยเฉพาะในส่วนของไนโตรเจนและแมกนีเซียม ซึ่งทั้งสองธาตุที่มีส่วนที่ทำให้ทุเรียนใบเขียว ดังนั้นเมื่อขาดธาตุสองธาตุนี้จะทำให้ทุเรียนใบเหลืองนะครับวิธีการแก้ไขแบบเร่งด่วน โดยใช้กรดอะมิโนบวกธาตุรวมน้ำตาลทางด่วน เพื่อทำการฟื้นฟูระบบรากการแก้ไขระยะยาวนะครับโดยการใช้ปูนขาวหรือปูนโดโลไมต์ปูนโดโลไมต์จะช่วยในการปรับค่าความเป็นกรดนอกจากนี้แล้วนะครับปูนโดโลไมต์จะมีธาตุแคลเซียมและก็แมกนีเซียมเข้าไปช่วยในการทำให้ใบเขียวได้ดีด้วยสำหรับอัตราการใช้นะครับกรดมากใช้มากกรดน้อยใช้น้อยเช่นถ้าต้นทุเรียนมีพื้นที่ทรงพุ่มสิบตารางเมตรมีสภาพความเป็นกรดน้อยใส่สามกิโลกรัมกรดปานกลางห้ากิโลกรัมกรดมากสิบกิโลกรัมหรือใช้ปริมาณโดโลไมต์ตามค่าที่ได้จากการวิเคราะห์ดินและเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินทั้งปุ๋ยคอกปุ๋ยอินทรีย์หรือว่าอินทรีย์เคมีควรปรับสภาพดินทุกปีและควรส่งตัวอย่างดินไปวิเคราะห์เพื่อจะได้รู้ว่าดินเรามีสภาพความเป็นกรดหรือสภาพความเป็นด่างและเราจะได้แก้ปัญหาได้ถูกจุดนะครับ